สวัสดีครับทุกๆท่านนะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาอธิษฐานพยากรณ์ดวงชะตาของชาวราศีเมษ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีเมถุนนะครับ มาดูกันว่า ทำไม สำหรับท่านที่เกิดสามราศีนี้นะครับ ว่าดวงไม่ดี โชคไม่มี มีแต่ปัญหา มีแต่ความวุ่นวาย การเงินติดขัด อยากรู้ไหมครับว่าสิ่งที่ดวงชะตาของท่านที่ว่าติดขัด เพราะอะไร ผมจะมีไพ่พยากรณ์นะครับ แล้วก็เสี่ยงทายออกมาในดวงชะตาของท่าน ในตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ดวงชะตาของทั้งสามราศีนี้ ราศีเมษ พฤษภ เมถุน ไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนเมษา เดือนพฤษภา หรือเดือนมิถุนายน หรือลัคนาเมษ ลัคนาพฤษภ หรือลัคนาเมถุนนะครับ ทั้งสามอย่างนี้ ผมจะทำนายว่าสิ่งที่ท่านติดขัดและถ้าท่านทำได้ในเดือนตุลาคมนี้ สามข้อนี้นะครับ การเงินที่ว่าติดขัดโชคลาภที่ว่าไม่มีนะครับ ปัญหาต่างๆที่รุมเร้าก็จะบรรเทาเบาบางลงได้ แล้วก็อาจจะบังเกิดโชคลาภก็ได้ ข้อที่หนึ่งนะครับ ดวงชะตาของท่านควรที่จะทำ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ติดขัด ตำแหน่งที่หนึ่งขึ้นอัศวิน ขี่ม้าถือไม้เท้านะครับ ตำแหน่งนี้ประกบกับตำแหน่งของ The World คือไพ่เทวดา และตำแหน่งที่สามก็คือไพ่เด็กถือไม้เท้า ความสำคัญของข้อที่หนึ่งนี้นะครับ เกี่ยวกับจิตวิญญาณเด็กนะครับ บางท่าน ที่เข้ามารับชมรับฟัง แล้วก็อยู่ในสามราศีนี้ เมษ พฤษภ เมถุน หรือลัคนาหรือเดือนเกิดก็ได้ ผมอยากจะแนะนำจังเลยนะครับว่าท่านอาจจะติดวิบากกรรมเด็กอยู่นะครับ อาจจะเคยประมาทพลาดพลั้ง หลุดแท้งอาจจะเจตนาหรือไม่เจตนา อาจจะมีส่วนร่วมในการให้ทรัพย์ปัจจัยช่วยเหลือบุคคล ที่เขา ได้มีความผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องวิบากกรรมเด็กก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งตำแหน่งแรกคืออัศวินขี่ม้าถือไม้เท้าบางท่านอาจจะบกพร่องในการดูแลบุตรบริวาร ทิ้งบุตรบริวารตัวเองให้กับคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเลี้ยงดูอยู่หรือเปล่า ความสำคัญของตำแหน่งที่หนึ่งนี้นะครับ เกี่ยวกับการติดวิบากกรรมเด็กทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่และล่วงลับไปแล้ว อยากจะแนะนำว่านะครับ ผมโกโก้พ่อมดน้อยอยากจะให้ท่านทำบุญเกี่ยวกับเด็ก เด็กที่ใกล้ตัวสุดก็คือบุตรบริวารของท่าน ท่านใดได้เคย ผิดพลาดจากเจ-จากเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามแต่นะครับ เกี่ยวกับบุตรบริวารของตัวท่านเอง ถ้าเคยทำบุญมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ในช่วงของตุลาคมนี้อยากจะให้ทำบุญอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานให้กับบุตรบริวารของตัวท่านเองที่ล่วงลับสูญเสียไป ทั้งจะทั้งที่เราเจตนาหรือไม่เจตนานะครับ แล้วก็ไปตั้งจิตระลึกบุญ ถ้าเป็นอย่างผมศาสนาพุทธ ผมก็จะไปทำสังฆทานไปบังสกุลซื้อข้าวของ บริวารต่างๆ นอกจากถังสังฆทานสีเหลืองๆที่เราเห็นกันนะครับ ผมก็เคย ผมก็แนะนำประจำนะครับ กับญาติธรรมที่มาปรึกษาพ่อมดน้อยว่า เราอยากซื้ออะไรให้ลูกเรา เราก็ซื้อ นึกว่าเราจะไปทำบุญให้ลูก หรือซื้อของฝากให้ลูกนะครับ แต่ให้พระซึ่งเป็นเนื้อนาบุญ พระสงฆ์พระ พระสงฆ์ที่วัดนะครับ แล้วก็ไปบังสกุล สักอนิจจาบังสกุล เป็นการทำสังฆทานให้ลูกที่ให้ลูกที่ล่วงลับไปแล้ว จะตั้งชื่อหรือไม่ตั้งชื่อก็ตามแต่นะครับ เราก็นึกถึงจิตวิญญาณเด็กคนนั้น ลูกเราคนนั้น แล้วก็ให้พระท่านบังสกุลแผ่เมตตากรวดน้ำให้ ระบุชื่อ แค่คนเดียวบางท่านนะครับ คู่รักคู่ครองอาจจะเลิกลาพาจากกันไปแล้ว เราแต่เรามีกรรมกับคู่รักเก่าที่เลิกกันไปแล้ว เราก็เขียนชื่อตัวท่านเอง กับคุณพ่อท่านนั้น กับ อ่า กับแม่บ้านท่านนั้น เขียนชื่อแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานนะครับ แล้วก็ขอส่งบุญนี้ให้กับลูกของข้าพเจ้า ที่ไม่ได้เกิดมาด้วยความผิดพลาด อาจจะประมาทพลาดพลั้ง <coughs> หรืออาจจะ คลอดก่อนกำหนดอะไรก็ได้ หรือถ้าท่านมีส่วนร่วมในการพาไปให้ทรัพย์ปัจจัย พาบุคคลอื่นไป เราก็ตั้งจิตถึงบุตรคนนั้น เด็กคนนั้นนะครับ ขอให้ได้รับส่วนบุญส่วนกุศลจากข้าพเจ้า แล้วก็ขอให้อโหสิกรรม ข้าพเจ้ารู้ซึ้งถึงความผิดบาปนั้นแล้ว ทำให้ชีวิตของข้าพเจ้าตกต่ำ มีการเงินที่ติดขัด มีปัญหารุมเร้า ต่างๆ โชคว่าจะมีก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังผิดพลาด ถ้าเรารู้ว่าเจตนาเราทำอะไร แล้วก็ขอให้เขาอโหสิกรรมเขานั่นก็คือดวงจิตวิญญาณของเด็กคนนั้นนะครับ จะเป็นลูกเราก็ดี จะเป็นบุตรบริวารของท่านอื่นก็ดี หรือแม้กระทั่งท่านใด ไม่เคยมีบุตรบริวารหรือไม่เคย ประมาทพลาดพลั้งในส่วนส่วนนี้ ประเทศไทยเรานะครับ มีการทำแท้งเยอะแยะมากมาย ท่านอาจจะได้ทำหรือไปทำบุญให้กับจิตวิญญาณเด็กที่ที่เป็นสัมภเวสีวิญญาณเร่ร่อนทั้งหลายทั้งปวง ที่เป็นเรื่องของนามธรรมหน่อย ก็คือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ ก็อาจจะระลึกบุญนั้น ให้กับจิตวิญญาณเด็กทุกรูปทุกนามที่ยังรอคอยส่วนบุญส่วนกุศลในการสะสมบุญเพื่อไปเกิดในภพใหม่ภูมิใหม่อยู่ ขอให้ได้รับบุญนี้จากข้าพเจ้าชื่อนายอะไรอ่านายโกโก้พ่อมดน้อย เราก็ตั้งจิตก็เขียนชื่อไปก็ทำบุญ ถ้ามี ตัวบุคคลที่เรารู้อย่างลูกเราเอง เราก็ระบุให้ลูกเราคนนั้นคนนี้นะครับ แต่ถ้าบอกว่าไม่มี แต่ไพ่ดวงชะตาแนะนำขึ้นมาว่าให้ทำบุญเกี่ยวกับเด็ก หนึ่งแหละเด็กที่เป็นจิตวิญญาณนะครับ ที่เราเป็นลูกเราเอง สอง เด็กที่เป็นรูปธรรมก็คือบุตรบริวารเราเอง เราอาจจะห่าง ห่างเหินจากลูกเรามา หรือเอายกให้กับแม่บ้านเอาไปเลี้ยงแล้วเลิกลาพาจากกัน แล้วก็ขาดการดูแลเลี้ยงดู ถ้านึกถึงว่าอ่าถ้าเป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นนามธรรมไม่ไม่มีแล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตาหรือไปทำสังฆทานให้กับจิตวิญญาณ เด็กเร่ร่อนทั้งหลายทั้งปวง ที่ยังรอคอยส่วนบุญอยู่ใน ในประเทศไทยเรานี้ในโลกมนุษย์นี้นะครับ ก็แผ่ออกไป แผ่เมตตาออกไปให้กว้างมากที่สุด และก็ที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาก็คือหนึ่งละบุตรบริวารเราเราห่าง เราเหินห่างในการดูแลไหม นะครับ หรือฝากไว้กับคุณตาคุณยายที่ต่างจังหวัดหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ให้ดูแลเป็นพิเศษ หรือถ้าท่านใดมีกำลังทรัพย์มากพอก็อาจจะไปเลี้ยงเด็ก ทำบุญกับเด็กสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าก็ได้ หรือลูกหลานบริวารใกล้บ้านใครมีกรรมกับเราก็คือสิ่งที่อยู่บริเวณรอบตัวเรานั่นแหละนะครับ ก็คือเป็นการแบ่งปันแล้วก็แผ่เมตตาให้กับเด็กนะครับ อันนี้คือข้อแนะนำข้อที่หนึ่งนะครับ สำหรับข้อแนะนำข้อที่สองสำหรับชาวราศีเมษพฤษภและเมถุน ขึ้นตำแหน่งไพ่สิบเหรียญคือเงินเต็มบ้านเลยนะครับ เงินเต็มบ้านบ้านเศรษฐีเงินเงินเต็มบ้านเปรียบเหมือนภูมิเจ้าที่ก็ได้นะครับ แล้วก็ อัศวินถือถ้วยทองขี่ม้าแล้วก็แปดเหรียญอยากแนะนำว่าในข้อที่สองนี้ท่านควรที่จะทำไหว้เจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ้านท่าน เพราะว่าภูมิบ้านเปิดเป็นภูมิบ้านเศรษฐีเงินสิบเหรียญนะครับ การไหว้พลังงานมากน้อยก็อยู่ที่ตัวเราศรัทธาทำไหว้ ท่านใดอยู่บ้านส่วนตัวที่เราอยู่เอง ท่านก็ไหว้แล้วถ้าเกิดมีนิมิตดีๆเปรียบเหมือนแปดเหรียญตอกเหรียญทำเอา ท่านอาจจะนิมิตฝันเกี่ยวกับตัวเลขหรือบ้านเลขที่ท่านก็ได้นะครับ เพราะว่าตำแหน่งของอัศวินถือถ้วยทองขี่ม้าเตรียมนำทรัพย์นำโชคมาให้ความดีข่าวดี ถ้าเป็นเรื่องของอ่าพฤติกรรมหน่อยถ้าบ้านในลักษณะบ้านสิบเหรียญนี้นะครับ นอกจากจะไหว้เจ้าขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรต่างๆ ผมอยากจะแนะนำนะครับว่าเราควรที่จะท่านที่อยู่อาศัยถ้าเป็นบ้านส่วนตัวนะ ควรที่จะ สวดมนต์ไหว้พระหรือห้ามเสียงดังนะครับ ห้ามเสียงดังคำพูดไม่เหมาะสมคำพูดเกเรเสียงดัง ด่าทออะไรต่างๆนี่ที่ไม่ดีก็ควรที่จะระงับหรือไม่พูดคำพูดที่ไม่ดีหยาบคาย เพราะว่าภูมิบ้านเศรษฐี เตรียมขี่ม้านำถ้วยทองมาให้ท่านแล้วแล้วก็แปดเหรียญตอกเอาอย่างสมปรารถนาแต่ละท่านได้เลยเราต้องทำตัวรับโชคด้วยการทำตัวเป็นมงคลนะครับคือพูดจาดีพูดจาเป็นมงคลไม่ด่าไม่ว่าสิ่งใดๆต่างๆแล้วก็เคารพสถานที่ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดภูมิขึ้นมาสิบเหรียญทองเลยนะครับท่านจะมีความโชคดีนะครับการเคารพนะโมก็คือความนอบน้อมบุญเกิดจากการนอบน้อมก็เกิดขึ้นเป็นบุญนะครับการไหว้สักการะแม้กระทั่ง ที่เป็นรูปธรรมก็คือมีหิ้งพระมีห้องพระมีพระมีพระพุทธรูปเราก็ไหว้มีศาลเจ้าที่มีพระภูมิเจ้าที่เราก็กราบไหว้ แล้วก็เป็นการเคารพในสิ่งที่ทั้งเป็นรูปเหมือนบางท่านไม่ไม่มีที่เป็นวัตถุเราก็กราบไหว้ที่เป็นนามธรรมแต่ให้นึกถึงว่ามีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่นะ และในข้อที่สามนะครับของชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็เมถุนนะครับตำแหน่งแรกของข้อที่สามได้แก่ The Hierophant เป็นไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ไพ่เด็กขึ้นมาอีกนะครับไพ่เด็กขึ้นมาสองใบเลยเลยนะครับในคลิปนี้นะแล้วก็เป็นไพ่ของหกดาบเรือพ่วงตำแหน่งของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ผมอยากจะชี้แนะอย่างนี้นะครับว่า ไพ่ใบนี้หนึ่ง อ่าบางท่านอาจจะติดกรรมวิบากกรรมติดกรรมกับวัดวาอารามก็ได้หรือติดกรรมกับพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ท่านใดมีความสนิทคุ้นเคยกับครูบาอาจารย์หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านอาจจะก้าวล่วงบางสิ่งบางอย่างไหม หรือบางท่านไม่ได้ติดต่อกับพระสงฆ์องค์เจ้าแต่มี แต่รับขันธ์ห้ามามีพระเครื่องมีพระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราอาจจะประมาทลบหลู่อะไรหรือเปล่าขึ้นมาเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับทั้งทั้งที่มองเห็นก็คือตัวตนบุคคลนะครับแล้วก็สิ่งที่มองไม่เห็นก็คือคุณครูบาอาจารย์หรือองค์เทพเทวาก็ได้ซึ่งเป็น The Hierophant เป็นไพ่พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างใหญ่นะครับเป็นตำแหน่งค่อนข้างสูงบารมีเทพบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนค่อนค่อนข้างสูงนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเนรมิตช่วยเหลือท่านให้มีโชคลาภบังเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็ขึ้นไพ่เด็กถือเหรียญอยากจะให้ทำบุญเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือครูบาอาจารย์ของท่านจังเลยนะครับเด็กถือเหรียญเป็นการสละทรัพย์ทำบุญอาจจะสละทรัพย์ซื้อดอกไม้ธูปเทียนมากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำบ้านครูบาอาจารย์ที่ท่านเคารพนับถือ อาจจะอยู่แต่ละที่แต่ละสำนักวัดวาอาราม แต่เราก็ระลึกถึงท่านคุณครูบาอาจารย์หลวงปู่องค์นี้ ครูบาองค์นี้ เราก็ทำขันธ์ห้าสละทรัพย์ซื้อดอกไม้ ธูปเทียนมาทำขันธ์ห้าแล้วก็ระลึกถึงบุญกุศล แล้วก็เป็นกราบการกราบกล่าวถึงบุญกุศลคุณงามความดีของท่านนะครับ แล้วก็ใบนี้อีกใบสุดท้ายก็คือหกดาบ สิ่งที่ท่านเป็นภาระปัญหาอยู่เปรียบเหมือนเรือจะล่มแหล่ไม่ล่มแหล่นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ยังดูแลท่านอยู่จะมีแสงสว่างขึ้นมาทีละเล็กละน้อย ทั้งสามข้อนี้นะครับ ข้อแรกสรุปสั้นๆก็คือวิบากกรรมเด็กหรือการทำบุญกับเด็ก ข้อที่สองทำบุญกับเจ้าที่ที่บ้านนะครับ ไหว้เจ้าที่เจ้าทางเปิดทาง และข้อที่สามครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เราติดค้างติดกรรมอะไรไหม และก็ให้สละทรัพย์ทำบุญเกี่ยวกับครูบาอาจารย์ ที่เป็นทั้งรูปธรรมและนามธรรม สามอย่างนี้ สามข้อนี้ ท่านที่เกิดราศีเมษพฤษภเมถุน หรือเกิดเดือนเมษาพฤษภามิถุนาลัคนาเมษพฤษภหรือลัคนาเมถุน ถ้าท่านทำได้ ความเป็นมงคลสามอย่างนี้จะทำให้ปัญหาต่างๆ อุปสรรคต่างๆ ผ่านพ้นไปด้วยดีและบังเกิดโชคลาภ ผมปรารถนาดีมาทำคลิปนี้ เพื่อมาแนะนำชี้แนะว่าอาจจะเป็นลักษณะอย่างนี้ไหม ทำให้ชีวิตติดขัดนะครับ ถ้าท่านใดเข้ามารับชมรับฟังครั้งแรกนะครับ กับผมโกโก้พ่อมดน้อย ฝากกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องพยากรณ์น้องใหม่เพิ่งทำมาได้ สองสาม เดือนนี้นะครับ ขอบคุณมากมายนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขหลุดพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ